ในช่วงเวลานี้ทุกคนหันมาซื้อของออนไลน์กันมากคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็ออกจากบ้านกันไม่ได้นะคะหลายพื้นที่มีการล็อกดาวน์ค่ะปรากฏว่าด้วยอานิสงส์นี้นะคะทำให้ Shopee มียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาททีเดียวคุณผู้ชมในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาแหมมองอย่างนี้ก็เหมือนว่าจะสดใสนะคะแต่ถ้ามาสรุปโดยรวมแล้วให้เหลือแค่ผลกำไรปรากฏว่ามันยังขาดทุนอยู่คุณผู้ชมคุณเพนคะปรากฏว่าขาดทุนไปนับหมื่นล้านบาทเลยนะคะสำหรับในไตรมาสที่ผ่านมาค่ะซึ่งการระบาดของโควิด สิบเก้า แน่นอนนะตามมาด้วยมาตรการปิดเมืองก็เป็นตัวเร่งค่ะทำให้คนหันมาใช้งานเทคโนโลยีมากขึ้นใช้งานออนไลน์มากขึ้นทาง Sea Group บริษัทในสิงคโปร์ที่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเกมออนไลน์งานชำระเงินดิจิทัลรวมไปถึงแพลตฟอร์ม Shopee กลายมาเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่าสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้นะคะโดยที่รายรับรวมช่วงไตรมาสที่สองอยู่ที่กว่า สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ
อืมคืออย่างนี้อ่ะคุณผู้ชม บริษัทเข้าไปอัดฉีดงบโฆษณา เพื่อโปรโมทสินค้าและก็บริการมหาศาลนะ สู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อีกหลายเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็น Grab จากสิงคโปร์ GoTo Group จากอินโดนีเซีย ก็เลยทำให้งบการตลาดเชิงรุกในไตรมาสนี้ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่น ล้านบาทคุณผู้ชม แน่นอนไอ้จุดนี้แหละ ส่งผลให้บริษัทขาดทุนสุทธินะคะ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณหมื่นกว่าล้านบาทค่ะ ขณะที่ปีก่อนเขาขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ดังนั้นอันนี้คือภาพรวมเป็นบริษัทแม่แล้ว
ค่ะ
มาดูส่วนรายได้ของ Shopee กันนะคะ แม้จะเป็นธุรกิจที่เติบโตสูงตามเทรนด์ของพฤติกรรมผู้บริโภคที่มาใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากขึ้น คุณผู้ชมมีรายรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ โตแรงนะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในยุคนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเงินกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สี่หมื่น ล้านบาท แต่ค่ะแต่แต่เขาก็ขาดทุนนะจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่า หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือกว่า สองหมื่น ล้านบาท คือทั้งนี้ค่ะตลาดหลักของบริษัทแม่อย่าง Sea Group นะคะคือประกอบด้วย หก ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ไต้หวันนะคะในช่วงไตรมาสสองก็มีการขยายธุรกิจอีคอมเมิร์ซค่ะไปยังประเทศชิลีแล้วก็โคลอมเบียตามแผนการขยายธุรกิจในตลาดกลุ่มลาตินอเมริกาบราซิลแล้วก็เม็กซิโกนั่นเองค่ะ
ค่ะถ้ามาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเห็นได้นะคะว่าแนวโน้มมันรุนแรงขึ้นค่ะนิเคอิเอเชียเขาบอกว่าปัจจุบันมีรายงานผู้เสียชีวิตมากถึงร้อยละยี่สิบห้านะคะเมืองหลวงหลายประเทศก็ปิดเมืองอยู่จากมาตรการเข้มงวดของภาครัฐนี่ก็ทำให้ทุกธุรกิจต้องมาอาศัยช่องทางออนไลน์แล้วก็ยังเติบโตกันไปได้นะคะถ้ามามองสมรภูมิการแข่งขันของธุรกิจอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคนับว่าเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะอย่างที่ Grab ที่สิงคโปร์เขาก็วางแผนจะเจาะไปที่สหรัฐในสิ้นปีนี้ด้วยผ่านการควบรวมกิจการค่ะน่าจะระดมทุนได้มากถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ด้วยนะคะทาง Sea Group แล้วก็ Grab นี่ถือว่ามีการแข่งขันกันสูงทีเดียวค่ะในเรื่องของการให้บริการเงินดิจิทัลค่ะ ทางฟากของโกเจกค่ะ ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซอย่างโทโคพีเดียนะคะที่ทางอินโดนีเซียเขาก็ควบรวมกิจการเป็นโกโตกรุ๊ปตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วย ขณะที่กลุ่มอีคอมเมิร์ซของบูคาลาพักนะคะก็มีการเสนอขายหุ้นให้กับประชาชนทั่วไปแล้วเป็นครั้งแรกด้วย คือเติบโตได้ดีกันทุกแบรนด์เลยนะคะ
ใช่แล้วคืออะไรที่มันเป็นตอนนี้อีคอมเมิร์ซเนี่ยได้หมดเนาะ Shopee แต่ว่าตอนแรกก็บอก
ค่ะ
โอ้โห โตแรงตัวเลขคือ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ขาดทุนกว่า สองหมื่นโอ้โหมากเหมือนกันค่ะ
มากเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดการรับชมแบบสดๆนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามในช่องทางอื่นๆได้สะดวกง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ